ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยละกันครับพี่
ครับผม ผมปักครับผม
คันนี้มันอยู่ดีๆก็โด่งดังในโซเชียลขึ้นมาภายในข้ามคืน
ครับ ใช่ครับ จริงๆแล้ววันนั้นทดลองตั้งใจจะไปทดลองวิ่งรถเฉยๆครับ แล้วพอดี เข้าไปในปั๊มน้ำมัน ก็เลยบังเอิญนะครับ ไปจอดที่ข้างรถเทรลเลอร์ใหญ่ คือกะจะไปถ่ายวิดีโอว่าจะไปเทียบว่ารถเทรลเลอร์ใหญ่กับรถเทรลเลอร์เล็กเนี่ยมันขนาดต่างกันขนาดไหน มุมมันได้พอดีก็เลยเอามาลงในโซเชียลครับ คือเราถ่ายไม่ให้เห็นหัวรถใหญ่ แต่จริงๆกระบะตัว roll base ของเขากับพื้นที่กระบะรถเรามัน balance กัน คือมันเท่ากันอย่างเงี้ยครับผม มันก็เลยดูเหมือนว่ามีแมคโคร อยู่บนรถเทรลเลอร์เรา แต่จริงแล้วมันไม่ใช่อย่างเงี้ยครับผมครับ
เอาจริงๆแมคโครวางบนนี้ได้ป่ะพี่
แมคโครพวกนี้ขึ้นได้ครับนี่ครับ
ไซส์ประมาณนี้ได้
แมคโคร4 ตัน 8ขึ้นได้ครับ ครับผมเพราะว่าผมก็ทำเข็นแมคโครทำอะไรด้วยผมครับผม
ครับ
รถตัวนี้เป็น Toyota Hilux Champ ครับเป็นตัวใหม่นะครับผมคันนี้จริงๆแล้วโปรเจกต์ตั้งแต่ทีแรกที่ผมจะทำตั้งแต่ก่อนปีใหม่อยู่แล้วทีนี้ก็เลยตรงโปรเจกต์พอดีที่เราจะมาทำเพราะว่าสไตล์มันเหมือนมันเหมือนอเมริกา ก็เลยอยากจะได้รถรุ่นนี้มาใช้งาน คือจากเดิมแล้วเราเคยทำแต่พวก สาลี่ที่ใช้งานอยู่ทีนี้มองว่า มันช่วยในการประหยัดค่าขนส่งก็เลยจะลองมาทำตัวนี้ดูผมคิดว่าน่าจะเข้าท่าเพราะว่า ระบบทุกอย่างมันน่าจะปลอดภัยกว่าสาลี่เพราะว่า อะไรเพราะว่าตัวนี้มันนั่งอยู่ บนเพลาหลังของรถตัวแม่นะครับถ้าเทียบกับสาลี่ที่ผมใช้สาลี่ที่ผมใช้เนี่ย มันดันอยู่ตัวท้ายต้องอาศัยตัวหูเกาะตัวลากอยู่ท้ายสุดเลยทีนี้เวลาเราวิ่ง มันจะมีอาการดันในการบรรทุกหนักๆแต่ตัวเนี้ยเวลาเราบรรทุก น้ำหนักหนึ่งเลยกดอยู่ที่เพลาหลังของรถตัวแม่นะครับแล้วก็เฉลี่ยไป กดอยู่ที่เพลาหลังของหางเทรลเลอร์อย่างเงี้ยครับผมคิดว่ามันน่าจะปลอดภัยเพราะว่าตัวนี้จะมีระบบเบรกด้วยมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเราสามารถวิ่งขึ้นทางด่วนได้ตามปกติก็คือมันปลอดภัยแน่นอนหัวนี้เป็น Toyota Hilux Champ นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเป็นเครื่อง 2004 นะครับดีเซลครับผมถ้าถามผมว่ามันดีหรือเปล่าก็ผมก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการทดลองรถเหมือนกันเอาจริงๆคือหน้าตามันให้กับหางลากผม
ดีเซล พี่ก็สั่งมาแบบไม่มีหาง
ไม่ มีพื้นกระบะอันนี้คือผมมาทำเองหมด
ตอนได้มามันได้มาเป็นยังไง
เป็นหัวกระสือเลยครับ
นะฮะ
ที่มีแค่คัสซีอย่างเงี้ยอันนี้เราก็มาสร้างขึ้นเองทั้งหมด
จะมีแค่เหล็กข้างล่างเนี่ยเหรอฮะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
แล้วก็มีล้อมาให้อย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับ ครับล้อนี้ผมก็มาใส่เองอย่างเงี้ยครับผม
อ่ะฮะ
แล้วก็คันนี้ก็ยกขึ้นหน่อยนึงยกขึ้นประมาณนิ้วหนึ่งเปลี่ยนตัวรองหัวโช้คเฉยๆไม่ได้เปลี่ยนโช้คครับผมใช่ครับเริ่มดีไซน์ตรงนี้ก่อน
ครับ อ่าฮะ ครับ
เพื่อว่าจะทำตัวหางลากมาใส่ยังไงอะไรประมาณนี้ครับก็เลยเริ่ม
อันนี้พี่ปักก็ดีไซน์เอง
ถูกต้องครับทุกอย่างมันมีแบบอยู่แล้ว
เริ่ม
มันในหัวครับก็ทำไปเรื่อยแล้วก็ลองใส่ว่าแบบตรงไหนมันจะพอดีอะไรประมาณนี้มันจะลงตัวแต่คือออกแบบทุกอย่างเราต้องเผื่อในการใช้งานที่มันตอบโจทย์จริงๆอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อย่างเงี้ยถามว่าทำไมผมต้องใช้เป็นเหล็กกล่องตัวนี้เป็นเหล็กกล่องก็คือเหล็กหน้า 4x2 นะครับหนา 3.2 มิล
อือฮึ
ผมก็ดามมาตั้งแต่ด้านล่างเพื่อให้มันแข็งแรงตรงที่ว่าเวลาในกรณีเราเลี้ยวพับหักศอก
อืม
ที่มันจะโดนตัวเนี้ย ถ้าเกิดเราทำตรงนี้ไม่แข็งแรงตัวนี้มันก็จะดันมาหาหัวรถเราอย่างถามว่าทำไมต้องเจาะรูอย่างเงี้ยครับผมก็เพราะว่าในกรณีที่เราไม่ใช้หางลาก
อ่ะ
เราอยากจะบรรทุกอย่างเช่นสินค้าของผมอ่ะมันวางอย่างนี้ได้ครับ
ครับ
มันวางอย่างนี้เราตั้งโครงเหล็กไปเป็นแผง2แผงปุ๊บเราก็เอาตัวสินค้าของเราวางขวางไปเลย
อือฮึ
อย่างนี้ครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถใส่ ฝาข้างที่เปิด3ด้านได้ทุกวันนี้บานพับสแตนเลสมันสามารถเจาะแล้วร้อยน็อตได้เลยถ้าเกิดเราจะบรรทุกที่ว่าแบบเราไม่ใช้ตัวเนี้ยเราตรงเนี้ยเราอาจจะยังไม่ได้ใช้อย่างเงี้ยแล้วก็ เอาตัวจานลากออกจานลากก็ขันน็อตมากี่ตัว4ทั้งหมด8ตัวแล้วก็ขันออกได้แล้วอย่างเงี้ยครับผม
ครับ เดี๋ยวขอดูข้างล่างก่อนนะครับ
ใช่ครับ
แล้วข้างล่างเราใส่ยังไงอะครับพี่
ข้างล่างก็คือมันจะเป็นจานลากนะครับที่เราสร้างเฟรมขึ้นมารองรับกับจานลากแล้วก็มีร้อยน็อตประมาณ8ตัว
ครับ
ที่ใส่ประมาณ8ตัวแต่จริงๆแล้วจานลากตัวนี้เป็นของเทรลเลอร์ใหญ่เลย
อ่าฮะ
สามารถลากได้ถึง20ตันเลยตัวนี้ครับผม
อ่า จานล่างที่หมายถึงนี่คือไอ้ตัวดำๆนะ
ตัวนี้ครับตัว
อ่าฮะ
นี้จานลากที่เห็นตามเทรลเลอร์นะครับ
อ่าฮะ
เทรลเลอร์ใหญ่ๆครับผมอันนี้ผมใช้
หลักการของมันคือยังไงอะพี่ผมไม่เข้าใจ
หลักการของมันคือ มันจะมีสลักพังคินนะฮะ
ครับ
เรามาติดกับเทรลเลอร์ติดกับตัวนี้แล้วจานลากหรือหน้าวัวตรงเนี้ยเรามาติดกับรถ
ครับ
เวลาเราถอยเข้าไปเนี่ย ถอยเข้าไปให้ตรงเนี่ยมันจะล็อกอัตโนมัติของมันใช่ครับมันจะล็อกอัตโนมัติเลยโดยที่ว่าเราไม่ต้องทำอะไรเลยเราแค่ดึงสลัก ตรงนั้นออกให้มันแล้วก็ถอยไปมันก็จะดังแบบ ดังปั้งอะไรมันก็จะล็อกของมันอัตโนมัติอย่างเงี้ยครับผม
แล้วเรามีตัวนี้คืออะไรพี่ทรายเนี่ยครับ
ตัวนี้คือสายไฟแต่ยังทำไม่เสร็จนะครับตัวนี้เป็นเพียงแค่การทดลองสายไฟที่สามารถเป็นสปริงสายสปริงอ่ะมันสามารถเลี้ยว
ครับ
ซ้ายเลี้ยวขวาแบบไม่ติดไม่เกาะไม่อะไร
ครับ
มันเป็นสายสปริงแต่ถ้าเกิดเราใช้เป็นสายธรรมดาโดยตรงเลยนะครับบางทีมันก็อาจจะลากไปลากมาแล้วมันต้องทำยาวๆอย่างนี้ครับถ้าเกิดจะถอดพ่วงเราก็สามารถ ดึงสลักออกแล้วก็เอาขาค้ำอยู่ตรงนี้มี2ฝั่ง นี่ครับมีขาค้ำอยู่ตรงนี้ค้ำลง หมุนลงแล้วก็ ทำให้ขามันค้ำไว้ปุ๊บเราก็เดินหน้ารถออกได้ปกติเลยครับ ได้สบายเลยแล้วก็ถอดแค่สายไฟออก สายไฟจะเป็นปลั๊กแบบนั้นแล้วก็เดินหน้าออกไปได้เลย อันนี้ก็จอดปล่อยทิ้งไว้เลย แล้วก็เอารถไปใช้งานได้ปกติ
ครับ
ครับผมเพราะคันนี้ มันออกแบบมาทำงานหลายอย่างเพราะว่าผมทำธุรกิจ ผมต้องออกแบบเพื่อให้มันตอบโจทย์ของผมจริงๆใช่ไหมฮะนั่นแหละ
พี่บักหน่อยแล้วกันครับธุรกิจหลักคืออะไร
แล้วก็ ธุรกิจหลักเลยคือตู้แช่กับโลงศพ
ครับ
ครับผมตู้แช่กับโลงศพ
ก็คือมันเป็นทรงแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับผม แล้วก็ด้านหลังนี่จะมีตัวต่อสาลี่ครับมีลูกบอล จะไปลาก เรือเจ็ตสกีพวกลากสาลี่ทั่วไปลากได้หมดเลยตัวนี้ออกแบบมาได้หลายอย่าง ในกรณีเราไม่อยากลากหางอย่างเงี้ยเราเอาคันเดียวให้มันจบหมดอะเราไม่อยากลากหาง เราก็ไปลากสาลี่ทั่วไปที่เห็นตามบนท้องถนนทั่วไปได้ดีไซน์ขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยครับเป็นงานที่ดีไซน์ขึ้นมาใหม่ทั้งหมด
เนี่ยนะฮะ
ใช่ครับผมงานเราพับขึ้นรูปเองทั้งหมดเลยครับเราเริ่มจากแผ่นสแตนเลสเริ่มจากโลหะที่เป็นแผ่น
หลักงาน ครับ
แล้วเราก็มาพับขึ้นรูปตามที่เราต้องการ ทีนี้เราก็มาติดตั้งคือตามหลักเกณฑ์แล้วของการจดทะเบียนสาลี่นะครับหรือหางพ่วงพวกนี้นะครับความยาวได้ไม่เกิน8 เมตร ความกว้างได้ไม่เกิน2 เมตร 50น้ำหนักไม่เกิน 1,600 กิโลกรัมอันนี้คือข้อมูลคร่าวๆนะครับผมคือก็ทำตามที่กฎหมายเขากำหนดเพื่อที่เราจะต่อทะเบียนให้ได้ศึกษาก่อนแล้วครับผมคือผมใช้งานอยู่แล้วคันนู้นคันที่เป็นสาลี่ผมใช้งานมา2 ปีแล้ว คันนู้นน่ะผมทำอ่ะมันช่วยลดค่าน้ำมันได้ปีละ 100,000 บาท ปีละ 100,000 บาทที่เราคำนวณเรื่องรถ6ล้อกับรถกระบะที่เป็นลากจูง มันต่างกันเยอะเราก็เลยต้องใช้ถามว่าทำไมถึงต้องมาใช้กระบะที่เป็นลากจูงเพราะว่ามันช่วยประหยัดค่าน้ำมันอย่างเงี้ยครับผม ยุคนี้มันน้ำมันมันแพงค่าของมันขึ้นเราต้องหาวิธีที่ save ค่าต้นทุนเรื่องการขนส่งอย่างเงี้ยครับผมก็เลยได้โปรเจกต์ตัวนี้มาคิดง่ายๆเลยครับ อย่างตัวนี้8 เมตรอย่างตัวนั้น6 เมตร 50อันนี้ยังพื้นที่ยังยาวกว่า6ล้อแล้วใช่ไหมครับ แล้วทีเนี้ย6ล้อสมมุติว่าเราตีง่ายๆเลยเราลงทุนเราซื้อแล้วเราก็ต่อกระบะตีไป1.8 ล้านรวมดอกเบี้ยตีไป2 ล้านใช่ไหมครับอันนี้คือลงทุนแล้ว2 ล้านใช่ไหมครับ ทีนี้กระบะหัวลากเนี่ยเราตีไปซื้อหัวรถตีไป500,000รวมทำหางพ่วงนู่นนั่นนี่ไม่ว่าจะเป็นสาลี่หรือเป็นหางลากแบบนี้เราตีไปไม่เกิน800,000นี่คือ ลดกว่ากันหมายถึงว่าลดค่าใช้จ่ายได้กว่ากันเยอะแล้วเฉพาะค่าลงทุนค่าน้ำมันอย่างตัวนี้เราตีให้กินน้ำมันไม่เกิน กิโลละ3 บาทตีให้เลย3 บาทใช่ไหมครับอย่าง6ล้อใหญ่ที่เป็น4 สูบเราตีให้กิโลละ5 บาทใช่ไหมครับ นี่ค่าความต่างคือกินน้ำมันคือกิโลละ2 บาทแล้วครับถ้าปีหนึ่งเราวิ่ง100,000 กิโลก็200,000 บาทถูกต้องไหมครับแล้วก็เรื่องค่าต่อภาษี6ล้อต่อภาษีปีหนึ่งอ่ะ 4,000 5,000 แล้วแต่รุ่นใช่ไหมฮะแล้วแต่เครื่องขนาดแรงม้าอันนี้ตีให้1,000 กว่าบาท 2,000 ใช่ไหมครับหางลากต่อพรบต่อภาษีปีหนึ่งก็100 บาทถ้าเกิด ที่ไหนเขาทำเขามีค่าดำเนินการอาจจะสัก 600 700 800แล้วแต่ก็ถือว่าไม่มากก็ถือว่ามันคุ้มนั่นแหละ
เขาจดทะเบียนแยกกัน
แยกกันครับแยกกันอันนี้เราจดเป็นส่วนบุคคลธรรมดาเพราะว่าตัวนี้มันเป็นเพียงแค่ว่ารถอเนกประสงค์รถใช้งานส่วนบุคคล เราเอามาลากจูงหางเทรลเลอร์เพราะหางเทรลเลอร์มันไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ตัวเองได้เราต้องมีตัวลากจูงให้มันถ้าหางเนี่ยคือ2เพลาก็4ล้อใช่ไหมครับอย่างตัวแม่ก็2เพลาล้อคู่ล้อหน้าคู่ล้อหลังอย่างเงี้ยครับผม ก็จะเป็นทั้งหมด8ล้ออย่างนี้ฮะ8ล้อถ้าเกิดวิ่งบนทางด่วนเขาก็จะคิดค่าทางด่วนอยู่เป็น2คันเลยเขาจะตีเป็น2คันเลยเจ้าหน้าที่ไม่มีติดเวลาผมวิ่งส่งเข้ากรุงเทพเนี่ยวิ่งตลอดเขาไม่ตีเป็น8ล้อเพราะว่าอันนี้ มันก็เหมือนรถที่ลากจูงเป็นรย16รถที่ไม่ได้แบบเป็นบรรทุกขนาดใหญ่ยิ่งง่ายกว่า6ล้อด้วยซ้ำ6ล้อยังติดเวลาใช่ไหมฮะอันนี้คือไม่ติดเวลาเลยข้อดีของสาลี่กับหางเทรลเลอร์ใช่ไหมครับความเห็นส่วนตัวของผมนะครับหางเทรลเลอร์เนี่ยปลอดภัยกว่าตรงที่ว่าตัวสลักพังคินหรือตัวลากเนี่ยมันไปนั่งอยู่บนเพลาหลังของตัวแม่นะครับมันปลอดภัยตรงที่ว่าระบบการล็อกระบบอะไรมันก็ปลอดภัยกว่าว่ามันแน่นหนากว่า เพราะว่าตัวตาลากเราใช้เป็นตัวเดียวกันกับตัวเทรลเลอร์ใหญ่นะครับอย่างสาลี่มันก็เป็นตัวหัวลูกบอลตัวที่มันยี่ห้อดีๆมันก็มีไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับมันก็ดีเหมือนกันแต่ก็คือยังไงแล้วผมว่าอันนี้ยังไงก็ปลอดภัยกว่ามันก็รับน้ำหนักได้หลายตันกว่าลากจูงได้เยอะกว่าน้ำหนักได้เยอะกว่าอย่างนี้ครับผมแล้วก็ระบบเบรก สมมติว่า เวลาเราวิ่งไปใช่ไหมครับปกติแล้วสาลี่เนี่ย เวลาบรรทุกตัวหางลากหนักๆนะครับมันจะมีอาการดันตัวแม่เพราะว่าแม่มันเบา ยิ่งแม่เบาเท่าไหร่มันก็ยิ่งดันมากเท่านั้นนะครับทีนี้ตัวหางลากเนี่ย ตัวแม่เราไม่ได้บรรทุกอยู่แล้วเราบรรทุกเฉพาะตรงเนี้ย แล้วน้ำหนักมันกดอยู่ที่เพลาหลังด้วยเราเฉลี่ย balance น้ำหนักเนี่ยให้มัน มากดทั้งที่เพลาหลังของตัวแม่แล้วก็กดที่เพลาหลังของตัวลูกมันก็จะวิ่งแบบสบายอย่างนี้ครับผมเหมือนกันกับตัวที่เป็นหัวลากใหญ่เลยครับมีการเฉลี่ยน้ำหนักเหมือนกันเวลาบรรทุกคือไม่ได้วางเนื่องจากจะวางที่ไหนก็วางอย่างเงี้ยเราก็ต้องเฉลี่ยน้ำหนักเวลาบรรทุกอย่างเงี้ยครับผม
สถานะการจดทะเบียนเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้กำลังส่งเรื่องไปอยู่ครับแต่คนจดแจ้งว่าจดได้แน่นอนอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการเพราะว่า อย่างสาลี่ยังจดได้เลยทำไมตัวหางพ่วงแบบนี้ทำไมจะจดไม่ได้ ซึ่งความปลอดภัยผมก็คิดว่าไม่น้อยหน้ากว่าสาลี่เลยอย่างเงี้ยครับผม
ประมาณเท่าไหร่
เอาจริงๆถ้าเกิดผมจะบิ้วให้เสร็จเลยเนี่ย คงจะไม่เกิน15วันแต่นี่คือผมใช้เวลา ที่มันเป็นเวลานอกของผมทำอยู่เพราะเป็นรถทดลองเพราะว่าผมทำงานหลายอย่างผมมีเวลาวันละเล็กวันละน้อยผมถึงจะมาทำ เพื่อให้งานคันแรกเนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้พี่ๆท่านใดนะครับมาเห็นก็จะได้โอเคว่ามันตอบโจทย์จริงๆอะไรประมาณนี้ครับผม ตัวนี้ผมกำลังจะวิ่งไปอยู่ประมาณสัก 2-3 วันที่แล้วก็วิ่งเล่นแถวเนี้ยวิ่งทดลองไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผมก็วิ่งไปตลาดเจอปัญหายังไม่เจอปัญหาครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้บรรทุกอะไรมากใช่ไหมฮะเราเป็นวิ่งรถเปล่าอยู่แต่ทีเนี้ย ตัวนี้มันจะมีระบบเบรกกำลังจะทำอยู่ ระบบเบรกตัว หางลากทั้ง4ล้อเลยนะครับผมเป็นเบรกไฟฟ้านะครับผม ที่จะไปยิงน้ำมันตัวจานเบรกของสาลี่นะครับของเทรลเลอร์นะครับผมเวลาเราเหยียบนะครับเหยียบปุ๊บไฟท้ายรถจะติดพอไฟท้ายติดไฟท้ายเนี่ยจะไปสั่ง solenoid นะครับ solenoid ก็จะสั่งลมไปดันน้ำมันนะครับตัวสาลี่ตัวหางพ่วงนะครับ ไปดันตัวหางพ่วงปุ๊บเบรกก็จะช่วยในการชะลอตัวลงนะครับ มันอาจจะไม่ได้เบรกตามเท้าเราที่เราเหยียบตัวแม่เพราะว่ามันไม่ใช่ระบบลมดัน แต่อย่างรถใหญ่เขาใช้เป็นระบบลมดันเวลาเขาเหยียบเนี่ยมันจะเหยียบตามเท้าสั่งเลยมันก็จะเบรกตามเท้าสั่ง อันนี้ข้อมูลตรงนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่แต่คือข้อมูลที่ผมปรึกษากับช่างมาก็ประมาณนี้ผมก็เลยเลือกว่า ให้เอาเป็นเบรกระบบไฟฟ้านะครับเพื่อที่จะมาช่วยชะลออย่างเงี้ยเพราะว่า รถคันนี้เราไม่ได้ออกแบบมาให้บรรทุกหนักๆเป็น10 ตันอะไรประมาณนี้เราไม่ได้ถึงขนาดนั้น อย่างพื้นที่ตัวนี้หางลากกับตัวแม่เนี่ยเราตีให้3ตันเราบรรทุกอีกแค่3ตันอย่างเงี้ยงานที่เราใช้อยู่มันเป็นธุรกิจงานของเบานะครับ คิดว่าระบบเบรกยังไงก็เหลือเฟือของหนักคืออันนี้มันออกแบบมาไม่ให้หนักมากเต็มที่เลยถ้าเกิดลากขนแมคโครสัก5ตันอย่างเงี้ยคือถามว่าวิ่งได้ไหมมันวิ่งได้แต่ต้องค่อยๆไปมันจะวิ่งเร็วเหมือนแบบไปวิ่ง 80-90 ไม่ได้เพราะว่าระบบเบรกมันอาจจะเอาไม่อยู่เวลามัน วิ่งเร็วๆอย่างเงี้ยครับผมเพราะฉะนั้นมันอาจจะวิ่งได้อยู่ประมาณสัก 50-60 พิกัดของเพลาหางพ่วงที่รับน้ำหนักได้คือ 7-8 ตันประมาณโดยประมาณนะฮะ ซึ่งมันบรรทุกได้อยู่แล้วแต่ว่าเวลาเราวิ่งเราก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นอย่างเงี้ยครับผมเอาแบบเต็มที่เลยที่ผมบรรทุกของอยู่เนี่ยไม่เกิน3ตันเต็มที่เลยคือไม่เกิน3ตันยังไงก็เหลือเฟือ เรื่องระบบเบรกที่มันจะเบรกอยู่อย่างเงี้ยครับผม
มันเหมาะกับงานที่ไม่ใช่หนักมาก
ไม่หนักครับธุรกิจเฟอร์นิเจอร์เลย ตู้แช่ เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเลยที่เป็นไม้อัดเนี่ยที่มันเบา
ขนาดใหญ่แต่ไม่หนัก
ไม่ใหญ่ม่านน็อกดาวน์ถังพลาสติกถังอะไรต่างๆขวดนมขวดน้ำน้ำดื่มพวกนี้ที่เป็นมันเป็นของเบาๆอย่างเงี้ยครับผมมันเหมาะมาก พวกทำขนเวทีเครื่องเสียงโครงเหล็ก ผู้รับเหมาก่อสร้างที่ขนแม่แบบขนเหล็กขนอะไรออกไปไซต์งานอย่างเงี้ยมันเหมาะมากครับผม จะต่อไปขนแมคโครขนรถไถรถอะไรได้หมดเลย
ครับ
ครับผมในกรณีเราอยากบรรทุกหนักๆใช่ไหมครับ ผมแนะนำให้ย่อส่วนลงให้มันตัดหางเข้ามาให้เหลือแค่6เมตรก็พอ
ครับ
ขยับเข้ามาเพื่อที่จะรับน้ำหนักตรงคานกลางได้เยอะมากขึ้นเพื่อให้ปลอดภัยคือมันต้องเลือกว่าเราต้องการประมาณไหนเราจะบรรทุกเท่าไหร่อย่างเงี้ยมันคือมันออกแบบได้หมดอย่างเงี้ยครับผมก็มีคนพูดหลายคนว่าทำไมมันซื้อ6ล้ออย่างเงี้ยผมว่ามันคนละอย่าง6ล้อก็ส่วน6ล้อรถกระบะหัวลากก็ส่วนรถกระบะหัวลากที่บรรทุกของเบา อันนี้ขนได้เยอะกว่าเพราะว่ากระบะยาว พื้นเนี่ยยาว 8 เมตร อันนั้นยาวแค่6เมตร50ถ้าขนเท่ากันใช่ไหมครับ พื้นที่เท่ากันนะครับไม่เกี่ยวกับน้ำหนักนะครับ พื้นที่เท่ากันน่าจะเป็น 6 ล้อใหญ่ที่เป็นไซส์8เมตร50ตัว 8 เมตร6 7เมตร60อย่างเงี้ยพวกที่เป็น 6 ล้อขนาดใหญ่ อันนี้มัน 6 ล้อขนาดกลางของผมเนี่ยมันแค่6เมตร50คิดว่าน่าจะขนได้เท่ากัน ผมบรรทุกของผมนะ อันนี้คือพูดถึงเรื่องงานที่ผมบรรทุกนะครับ ทีนี้เรื่องประหยัดน้ำมันเนี่ยก็อย่างที่บอกเอาง่ายๆเลยปีนึงอ่ะถ้าวิ่งหลักเกณฑ์เลยคือ 100,000 กิโลก็เท่ากับ 200,000 บาทที่มันจะประหยัดได้กว่ากัน ก็สามารถที่จะเอาเงินไปซื้อรถในปีหน้าได้ ต้องทำแบบนี้มันถึงจะอยู่รอด แล้วไม่เกี่ยวกับค่าลงทุนรถนะ ค่าลงทุนรถยังประหยัดได้กว่ากันได้เยอะนะฮะ อย่างเงี้ย จบสดก็ตีไป 800,000 ไม่เกิน 800,000 ถ้าจบดอกเบี้ยก็อาจจะ 900,000 กว่า นี่คือผมพูดเผื่อในกรณี พี่ๆอยากจะได้แบบกระบะฝาข้างเป็นคอกเป็นอะไรก็ว่ากันไปอีกแบบหนึ่งแต่จริงๆราคาไม่ถึงก็มาคุยกันได้อีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยครับผมงบประมาณใช่ไหมครับตัวเริ่มต้นเนี่ยจริงๆแล้วผมแจ้งไว้เนี่ยคือในช่วงอยู่ประมาณสัก150,000 150,000 บาท ในกรณีที่ไม่มีราวข้างสแตนเลสเป็นงานเหล็กทั้งหมดเลยแล้วก็งานสี ระบบนี้ไม่เกี่ยว ระบบนี้เริ่มจาก 35,000 ถ้าเกิดแบบนี้เลยก็ 45,000 ถ้าอย่างหน้าตาแบบนี้เลยนะครับผมเพลาไม่มีระบบเบรกผมจบอยู่ที่ประมาณในช่วงประมาณ 200,000 นะครับจบอยู่ช่วง 200,000 แต่ถ้าเกิดเพลามีระบบเบรกจบอยู่ที่ 250,000 แล้วก็ล้ออะไรก็ชอบแบบไหนก็ได้หมดล้อมันใส่ได้หมด ครับผมล้ออย่างผมใช้ล้อเนี่ยคันนี้เป็นล้อตัวนี้
อ่ะเตรียมล้อซิ่งมาแล้วด้วย
ล้อ ใช่เตรียมล้อไว้แล้วเป็นกระทะที่สำหรับบรรทุกของพวกรถเพลาลอยโดยเฉพาะ ครับผมขอบ15ตัวนี้ครับผม
นี่ยังไม่เต็มระบบนะครับ
ยังไม่เต็มระบบครับยังเหลืออีกเยอะ
ผมนี่แอบออกมาถ่ายก่อนนะ
ครับผม ครับ <laughs> จริงๆคันนี้ก็ออกแบบมาเพื่อโปรเจกต์ที่เราจะใส่ฝาข้างด้วย
ครับ
ยังไม่จบ ผม
ฝาข้างยังไงพี่ฝาข้างตรง
ฝาข้างเปิดได้ทุกด้านเลยครับเปิดได้3ด้านเลยด้านหน้าปิด
สูงไหมครับ
สูงประมาณสักผมจะให้สูงประมาณสัก30 เซนตัวเนี้ย
30 เซนก็ไม่เยอะนะพี่ก็แต่แค่ดูปลอดภัย
ใช่ครับ ไม่เยอะคือเอาเป็น ใช่ดูปลอดภัยคือเวลาวางของใช่ครับ ใช่ประมาณ30 เซนเพราะว่าตัวนี้คือเราวางตรงนี้เราก็สามารถเจาะรูร้อยบรรพับได้เลย
ครับ
เพราะว่าตัวที่เราเอาไว้มัดเชือกอะคือมันมีด้านในด้วย มีที่มัดเชือกด้านในแล้วก็มีด้านนอกมี2 step เลยตัวนี้ครับผม อย่างเวลาเราใส่ฝาข้างเราบรรทุกของเราไม่ต้องมามัดด้านนอกเรามัดด้านในก่อน แล้วเวลาเราคลุมผ้าใบเราก็ถึงมามัดด้านนอกอย่างเงี้ย
อ๋อนี่มี
มันจะมี2 อย่าง
คิดไว้เผื่อเลยนะฮะ
ใช่คิดไว้เผื่อหมดแล้วครับครับผม
เฮ้ย เออ
คิดไว้เผื่อหมดแล้ว
สุดจริงนะแต่ก็ทำนี่ทำตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าพี่ปั๊บทำงานสแตนเลส
ครับผม ใช่ทำตรงนี้เลย ใช่ตรงนู้นก็กำลังทำโกดังใหม่
ครับ
ครับทำโกดังใหม่
เห็นบอกว่าอยากทำมานานแล้วด้วย
แต่ทำมานานแล้วครับมันเป็นความชอบด้วยมันเป็นความชอบด้วยครับ
ครับ อืม
ชอบอยากจะเห็นรถพวกนี้มันวิ่งบนท้องถนนแบบ คือมันยังไงมันก็ช่วยเรื่องการประหยัด
ครับ
หลักๆเลยคือประหยัดแต่ทีเนี้ยไม่ใช่ว่าประหยัดอย่างเดียวเราต้องทำให้ปลอดภัยด้วยใช่ไหมครับเรื่องความปลอดภัยเนี่ยผมห่วงมาก
อืม
ไม่เอาแบบทำแค่เล่นๆเอาจริงๆแล้วให้ปลอดภัย
แล้วต้องจดทะเบียนได้ด้วย
จดทะเบียนได้ด้วยแล้วก็คนที่ไหนเวลาเราไปวิ่งบนท้องถนนเนี่ยคนก็จะชอบมองใช่ไหมครับรถเพราะว่าเป็นรถแปลกใหม่ทีเนี้ย รถพวกนี้ทำยังไงก็ได้เวลาคนที่เขาเข้าใกล้ให้เขารู้สึกว่ามันปลอดภัยใช่ไหมครับเราไม่ใช่ว่า ไปแบบก้องแก๊งไปอย่างเงี้ยไม่มีใครกล้าขี่เข้าใกล้เลยมันก็ไม่ใช่ ก็อยู่ในช่วงทดลองอยู่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ 100% skill การขับขี่เนี่ยคือจริงๆแล้วผมก็คิดว่าคนน่าจะห่วงตรงนี้ห่วงตรงที่ว่าเอ๊ะอยากจะได้รถแบบนี้แต่ว่า ขับไม่เป็นไม่รู้หลักการว่าจะขับยังไงจริงๆแล้วผมอ่ะตั้งใจเลยว่า ถ้าเกิด พี่ๆนะครับท่านใดที่ต้องการสนใจแบบเนี้ย ขับไม่เป็นอยากจะได้แนวว่าอยากจะได้เทคนิคในการขับผมยินดีนะครับรับ พาขับ ให้จนเป็นจนรู้หลักการ แล้วค่อยไปหาประสบการณ์อีกทีหนึ่งว่ามันเป็นยังไงบ้างอย่างนี้ครับผม
ต้อง train
ต้อง train ก่อนต้อง train ในกรณีพี่ๆท่านใดที่ยังขับไม่เป็นยังไม่เคยสัมผัสอย่างนี้ครับผมนั่นแหละ
มันต้องเรียนรู้นิดนึงแหละ
ต้องเรียนรู้นิดนึงครับผมต้องเรียนรู้นิดนึงเดี๋ยวไปเลี้ยวไปโดนรถคันอื่นเขาเพราะว่ามันต้องเผื่อระยะในการเลี้ยวอย่างนี้ครับผม เวลาเดินหน้าเลี้ยวไม่เท่าไหร่แต่เวลาถอยหลัง ในที่คับแคบคับขันอย่างเงี้ยอันนี้น่าเสี่ยงยูเทิร์นก็ไม่เท่าไหร่แต่เวลาถอยในที่คับขัน ในกรณีเราไปส่งสินค้าตามในเมืองใหญ่ๆที่เป็นซอยเล็กๆเราไม่รู้ว่าเราจะถอยยังไงอะไรยังไง พวกนี้สำคัญมากที่จะต้องบิ้วให้เป็นก่อน ถึงจะลงสนามจริง คือยังไม่อยากให้ข้อมูลมากกว่านี้เพราะว่า รถเรายังไม่เสร็จสมบูรณ์ใช่ไหมครับยังไม่เสร็จสมบูรณ์มาก อยากให้เสร็จสมบูรณ์ จนขนของจนผมทดลองได้วิ่งสัก 1,000 กิโล 2,000 3,000 กิโลเนี่ยผมถึงจะให้ข้อมูลมากกว่านี้ได้ใช่ไหมครับนั่นแหละ เพราะว่าผมอยากจะทดลองจริงๆใช้งานจริงๆก่อนที่จะให้คนอื่นรับรู้ข้อมูลด้วยอย่างนี้ครับผมเข้ามาดูกันก่อนเข้ามาทดลองกันก่อนได้ครับผมรถคันนี้ยังอยู่ตรงนี้คือผมยังไม่ได้วิ่งทางไปต่างจังหวัดไกลมากคือวิ่งแค่แถวเนี้ย ว่ามันเป็นยังไงบ้างวิ่งถนนกลางคืนเป็นยังไงบ้างมุมมองการขับเป็นยังไงบ้างอย่างนี้ครับผม ติดต่อได้เบอร์โทรผมก็ 0982358572 นะ Facebook นะครับก็ชื่อทวัฒน์พิมพ์สงเคราะห์นะครับผมก็ลองดูครับมันอยู่ในช่วงของการทดลองนั่นแหละผมก็ใครมาผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนครับจริงๆมันก็ไม่ใช่คิดแค่ผมหรอกที่จะทำผมคิดว่ามีหลายๆคนที่คิดจะทำแบบนี้แต่บางคนยังไม่กล้าทำยังไม่กล้าเสี่ยงยังไม่กล้าลองใช่ไหมครับ นั่นแหละแต่เพิ่นว่าผมมันตอบโจทย์กับธุรกิจผมอยู่แล้วผมก็เลยสร้างมาให้ดูก่อน